มาทุกคน นี่เราซ่อง JayJeK ด้วยเนี่ยก็ เราเจอกันใหม่นะวะแป๊บนึง โอเค แล้วก็จะมาเอาชีวิตรอด จาก ซอมบี้กันนะครับผม เนี่ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย หาของก่อนเลยอันดับแรก อันนี้ในตัวผมก็จะมี ปืนแล้วก็มีดแล้วก็กระสุน ยา ของกินนิดหน่อย โอเค ปืนมันออกไงอะ Come on bro โอเคโอเคโอเค รู้เรื่อง ใส่ฮูดก่อนเพื่อความเท่ เข้ามาก็เล่นเลยไม่รู้อะไรเหมือนกัน ไม่เคยดูอะไรมาก่อนด้วย ในมุมนี้ดีกว่าเพื่อความ ความฟิน เฮ้ยนี่น่าเป็นปืนปะอุ้ย อืม ก็เอาเลยดิรออะไร นี่เป็นพวก หอม น่าเป็นของกินนะนี่แอปเปิลอุ้ยเอ้ย ขึ้นลาเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยแอปเปิลบูดแอปเปิลเน่า อะไรกินได้กินนะ ไม่กินหรอก โอเคมา เมื่อกี้เสียงน่าจะเบาไปหน่อย นี่น่าจะดังขึ้นแล้ว อันนี้ก็อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ แต่ไม่เห็นซอมบี้สักตัว ใช่ map ซอมบี้หรือเปล่าวะอันนี้ผมเข้ามาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอ่านว่า Apocalypse Rising หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันอะ เข้ามาเลยเห็นมันน่าเล่นดี คนเล่นก็เยอะด้วย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันได้ยินเสียง เฮ้ยไม่ตาย ไม่เดียวไม่ตายต้อง ต้องสามเม็ดเหรอสี่เม็ด แม่งใส่เข็มขัดเป็นมัดไรเดอร์เลยเฮียเฮ้ย ไม่มีซอมบี้นะมีตัวเดียวที่เห็นเมื่อกี้ นี่เป็นอายุโลกล่มสลายหรือเปล่า เห็นละเห็นละมันมาละแต่เราใส่กระเป๋าก่อนสไนมัน เม็ดเดียวหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ โอ้โห สไนก็ไม่เม็ดเดียวเหรอ นี่เราได้อะไรมาก็ไม่รู้ว่าเอ้ย อันนี้ เก็บก่อนเลยพวกกระสุนพวกอะไรเนี่ย น่าจะจำเป็นในอนาคต และอันนี้มันคืออะไรวะ เอาไว้ซ่อมอุปกรณ์ นี่กล่องยา อันนี้เป็นปืนอีกละ เราก็เก็บมาแค่ กระสุนพอนะครับ เฮ้ย อ๋อ ปืนเราดีกว่านะ อืม นี่แล้วของอะไรแม่งเต็มเลยวะ โอ้ปืนพกอันนี้ดีกว่าเยอะครับ แม็กอันนี้เราก็ไม่จำเป็นแล้วนะ แล้วเอาแม็ก จุดสี่ห้ามาแทน เออ ช่างมัน ไม่เจอใครเลยอ่ะ ไม่เจออะไรเลย เฮ้ย อันนี้เนี่ยขับได้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง เอาไปดิ อะไรอ่ะ ไม่มีน้ำมัน โอ้โห นี่ไงน้ำมัน ไม่แต่เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ กินก่อนเลย เอา คือเรากินนะที่ ไม่ต้องเอาใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าดี นี่แล้วถังแม่งยังใหญ่อ่ะ รีฟิล เฮ้ย เดี๋ยวคน เฮ้ย เอาตาย เอ้า แล้วเอาอะไรได้ไหม อุ้ย อันนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ มึงไงล่ะมึงมายิง ยิงไม่ดูคนเลย จริงๆก็ไม่ได้แกทำ เฮ้ย เสียงกระสุนปืน อยู่ไหนวะ เดี๋ยวฮิวก่อน มันต้องงี้ดิ เจอคนหน่อย จะได้มันๆ ดื่มน้ำก่อน โอเค อันนี้ทิ้งไปครับ ไหนมีอะไรให้อีกบ้าง ขอปล้นเลยแล้วกัน เล่นไม่ดูรุ่นอะ
มีมี
ตายแล้วเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาตายเรียบร้อย แม่นซะด้วย ไหนมีอะไรบ้างไหมเอ่ย เฮ้ย มันก็มีเยอะ มันไม่สวนนะแล้วว่าคนดีนะเนี่ย อืม ขอโทษที ขอโทษทีครับ จริงคนดีครับ แต่ผมก็ต้องเอาตัวผมรอดไว้ก่อนไง โลกนี้เราไว้ใจใครไม่ได้เว้ย โอ้โห น้ำมันมีสี่ เหี้ย <coughs> โอ้ย มันเก็บได้ทีละนิดอะ เนี่ยมันเต็มแล้วว่ามัน โอ้โหเพิ่งเติมกี่ถัง ไว้เต็ม แต่เราต้องเติมไปก่อนนะ ไม่งั้น เราอาจจะต้องเดินทางไกล ตอนนี้ก็มืดละ ตะเกียง ตะเกียง ตะเกียงด่วน เอาห้อยได้ไหม เอา แล้วมันเปิดไงอะ อ๋อ กด Y แล้วไหนตะเกียง ไม่เป็นไร อย่างนั้นมันก็สว่าง ไป ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดนึงครับผม อุ้ยอุ้ยมีคนยิง มีคนยิง มีคนยิง มาแก้แค้นเหรอวะ อันนี้แก้แค้น เกือบตายนะ เกือบตายนะ โผล่มาดิ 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 เดี๋ยวเราฮิวก่อนดีกว่า มันอยู่หลังรถครับ ตาย มาดิ อันนี้มันกลับมาแก้แค้นเรา ของก็ไม่มีจะกลับมาแก้ อุ้ย โห อุ้ย ไฟฉาย โอ้ย เรามีอยู่แล้ว เออ กิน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 น้ำก่อน กินน้ำก่อน อุ้ยเหี้ยของแม่ง ของแม่งโคตรดีอ่ะ อยากได้ปืนกลด้วย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยมันใช้กระสุนอันนี้ใช่ไหม อุ้ยแต่กระสุนมันมีน้อยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรงั้นเอาเป็นสไนนี่แหละ เพราะว่ากระสุน กระสุนมันมีน้อยอ่ะ กระสุนเราเหลือเท่าไหร่วะ มันใช้จุดสามศูนย์เราเหลือเก้านัด อืม ก็ไม่ค่อยต่างกันมากหรอกแต่ว่า นั่นแหละ เอาตามนั้น น้ำมันเราก็เติมแค่นี้ก็พอแล้วกันนะครับ นี่ ฮะเครื่องยนต์เป็นอะไรอีก โอเคขับได้อยู่น่าจะขับได้อยู่ อีกฝั่งหนึ่ง ไปได้เวลาออกเดินทาง ไปไหนดีวะ ผมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันขึ้น มันขึ้นเขตอันตรายเหรอหรืออะไรอะ เดี๋ยวเราไป The Oasis แล้วกัน เดี๋ยวเดินทางไป The Oasis ครับ โอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย สภาพก็ร่อยหรออยู่แล้ว มันไม่มีรถดีๆกว่านี้เหรอวะ แล้วเราเข้ามานี่ทำไมเนี่ย แป๊บนึง มาครับใกล้ถึงแล้วอันนี้ได้เป็น อุ้ยนี่เป็นค่ายทหารหรือเปล่า ถ้าใช่นี่ก็คือแบบ อาจจะมีของเยอะนะ เฮ้ยโจรเหรอวะน่ะ หรือซอมบี้ เวยเอ้ย อืม กระสุนหมดครับ แล้วแม่งเหลืออย่างน้อยอ่ะ เดี๋ยวดิอย่าบอกนะว่า เหลือนัดเดียวเหรอ เอาแล้วอันนี้ล่ะ ไม่มีกระสุน คืออะไรครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีปืนเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ให้มันดูแบบมีของมีอะไรหน่อย อันนี้มีอะไรอ่ะ มี เอ เค นี่แฟต เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ ขนมปัง เก็บไว้ ยังไม่หิว อันนี้เป็นกล่องยา เก็บไว้ เฮ้ยเบล เข็มขัดใส่ตรงนี้ได้ โอเค มันมีกล่องปืนไหมอ่ะ อยากได้ปืนอีกอ่ะ เฮ้ย อันนี้ โอ้ดูภูมิฐาน นี่แหละ คนที่จะรอดชีวิตในสนามรบอ่ะ มันก็คือพี่เองไงน้อง โอเค แถวนี้ก็ หาไปก่อนเผื่อมีอาวุธใหม่ จริงๆผมก็อยากได้อาวุธใหม่แล้วเหมือนกัน เราเราใส่เสื้อนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันจะได้ดูเหมือนเอาชีวิตรอดของจริง รถมีอะไรไหม ไม่มี อ่ะแล้วออกไงอ่ะ แล้วขับได้ปะวะ ขับไม่ได้ มีปืนพก แต่ว่าเราไม่เอา แสดงว่าคนรถได้ใช่ปะ ไม่มี อันนี้ไม่มี เฮ้ย คันนี้ขับได้ แต่ว่าน่าจะพังกว่าคันเมื่อกี้นะครับ ไม่เอา โอ้ย อันนี้ผู้บังคับบัญชาหรือเปล่า โอ้ย ไม่คิด อัน อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราใช้อันนี้เลย โอเค แล้วเราก็เก็บอันนี้มา อ่ะ จะได้คุ้มๆ อันนี้ ซ่อมรถ งั้นเดี๋ยวเราเอาแทนถังน้ำมันก่อน เราไปซ่อมคันเรา นี่ โอเค แล้วก็เก็บ อ้าว ไม่คิดอยู่ไหน เออไม่ใช่ ถังน้ำมัน โอเค อ๋อแล้วเสื้อโอ้โหแล้วเสื้อเมื่อกี้หาย ว่าจะลองใส่ดูซะหน่อยว่ามันจะเป็นไง อุ๊ยอันนี้น่าสน กระสุนก็ให้มาเยอะอยู่ แต่ของเราเยอะกว่าไม่เอา เฮ้ยนี่ปืน ไรเฟิล เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนนี้ดีกว่าเพราะว่า แม็กมันเหลือเยอะด้วย ปืนนี้มันแม็กเหลือน้อยละ นี่อันนี้แม็กมัน ทิ้งไปครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะไอ้หนู โอเค เฮ้ย เฮ้ยมีคน เราลงไปยิงเลย อุ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตาย ผมตาย เอ้า ทุกคนครับ ผมได้เสียชีวิต ในขณะที่กำลังเอาตัวรอด แล้ว ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า ถ้าอยากดูกันอีกก็ กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกัน บ๊ายบายครับ